ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสายมู ใครชอบมูต้องมาทางนี้ เผยเคล็ดลับของคนที่เกิดวันอังคารจะต้องมูเพื่อความเป็นสิริมงคลของชีวิต ก่อนจะไปฟังกดติดตามกด Subscribe ให้กับช่องด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจ องค์ที่ 1 หลวงพ่อโสธรหรือหลวงพ่อพระพุทธโสธรเป็นพระพุทธรูปสำคัญของจังหวัดฉะเชิงเทรา เชื่อกันว่าหากบูชาแล้วจะป้องกันภัยอันตรายทั้งปวง ชีวิตร่มเย็นเป็นสุข อีกทั้งมีเมตตามหานิยมนั่นเอง และที่สำคัญเหมาะสำหรับคนที่ค้าขาย องค์ที่ 2 เจ้าแม่กวนอิม หรือพระโพธิสัตว์กวนอิม เป็นองค์เทพแห่งความรักและความเมตตา ความเชื่อคติมหายานหลายคนอาจรู้จักเจ้าแม่กวนอิมจากวรรณกรรมจีนเรื่องไซอิ๋วซึ่งจริงๆ แล้วเจ้าแม่กวนอิมมีประวัติที่มากมายหลายความเชื่อ โดยในปัจจุบันมักมีผู้ศรัทธาสวดบูชาเพื่อความเป็นสิริมงคลของชีวิต องค์ที่ 3 ท้าวเวสสุวรรณ เป็นเทพผู้ยิ่งใหญ่ในท้าวจตุโลกบาลทั้ง 4 อธิบดีแห่งอสูร โดยเป็นเทพผู้ปกป้องพระพุทธศาสนา และเป็นเทพผู้คุ้มครองโลกมนุษย์ คอยปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดีออกไปจากชีวิต อีกทั้งยังเป็นเทพเจ้าแห่งโชคลาภที่มีขุมทรัพย์มากมายมหาศาล และสิ่งสุดท้ายของคนที่เกิดวันอังคารจะต้องหมั่นกระทำนั่นก็คือ การเจริญภาวนา ซึ่งหมายถึงการฝึกฝนอบรมจิตใจให้ตั้งมั่นในความดี โดยการทำใจให้สงบจากนิวรณ์และฝึกฝนจิตให้เป็นประจำ และสุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านมีสติกับการใช้ชีวิตในทุกๆวัน